เราก็ถึงท่าเรือปากเมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นท่าเรือใหม่ที่เพิ่งเปิดมาเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะคะ จากข้อมูลนะคะบอกว่าท่าเรือนี้เนี่ยออกแบบโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ เป็นสไตล์ Tropical Modern ภายใต้แนวคิด Universal Design and Service Design นะคะ โดยมีลักษณะพิเศษของอาคารก็คือออกแบบมาในรูปลักษณ์คล้ายกับปลากระเบนนะคะ อย่างแรกเลยนะคะสำหรับคนที่มาที่นี่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่จอดรถนะคะ มีลานจอดรถที่กว้างขวางแล้วก็สะดวกสบายมากๆเลย แล้วนี่ก็คือด้านหน้าของอาคารพักผู้โดยสารนะคะ เมื่อเราเดินขึ้นไปเนี่ยด้านซ้ายมือเราจะเจอกับ โกงกางน้อยๆกำลังโตอยู่ แล้วก็มีต้นใหญ่อยู่แบบกระปิบกระปรอยนะคะ น่าจะกำลังโตอยู่เลยค่ะ และนี่ก็คือบริเวณด้านในของตัวอาคารนะคะ ส่วนช่วงนี้คนก็ยังไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเพิ่งเปิด เพิ่งมีพิธีเปิดไป โดยคนที่มาเปิดก็คือ แน่นอนค่ะ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนะคะ และเมื่อเราเดินออกมาจากตัวอาคารนะคะ ก็จะพบกับสะพานที่ทอดยาวไปยังท่าเรือนะ บริเวณรอบๆนะคะ เราก็จะเห็นวิวของทะเลหาดปากเมงของเราได้อย่างสวยงามนะคะ
ทะเลมันทมไม่เต็มเหมือนคนใจเข้มที่คอยยื้อแย่ง คนจนก็ทมไม่เต็มแต่ใจไม่เข้มทำงานเข้มแข็ง
ตรงไหน นะคะ ระหว่างทางรับรองว่ามีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะละแล้วแต่ว่า อยากถ่ายตรงไหนก็แล้วแต่เลยนะคะ เอาที่สบายใจเลย เขาบอกว่าท่าเรือใหม่แห่งนี้เนี่ยสามารถรองรับเรือที่มีผู้โดยสารหลักร้อยได้ทีเดียวสองลำเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่เห็นก็มีแค่ เรือเล็กเรือน้อยของชาวประมงนะคะ เป็นเรือน้อยๆที่จอดอยู่ยังไม่เห็นเรือใหญ่ แล้วก็มีเรือนำเที่ยวที่ใหญ่ๆก็เป็นเรือนำเที่ยวอันนี้ จอดอยู่ประมาณ สองสาม ลำ ให้คนได้มาถ่ายรูปเล่นอยู่นะคะ แล้วก็ เดินไปเรื่อยๆเราก็จะมาเจอกับเรือลำหนึ่งนะคะ ตอนแรกมันเขียนว่าอะไร ไม่ ปรากฏว่าอ๋อมันเขียนว่าพยูนนั่นเองนะคะ พยูนก็เป็นสัญลักษณ์ของชาวตรัง เรียกได้ว่าจังหวัดตรังเนี่ย ถ้าอยากดูพยูนต้องมาจังหวัดตรังเท่านั้นนะคะ นับว่าเป็นแลนด์มาร์กอีกอย่างหนึ่งของจังหวัดตรังที่เหมาะแก่การมาเยี่ยมชมมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามีอีกเรื่องนึงที่ เราน่าจะคิดกันใช่ไหมเวลาไปเที่ยวเรื่องของห้องน้ำนั่นเองที่นี่ก็มีให้บริการนะคะ อยู่ภายในตัวอาคารนั่นเอง แต่ว่า นั่นแหละค่ะ
ไอ้หนุ่มตังเก ร่อนเร หาปลา ลงลอยนาวาเห็นน้ำกับฟ้า เป็นเพื่อน ลากอวนจับปลากลางทะเล